Coinbase มีรายได้ในไตรมาสที่สองถึง หกสิบหก ล้านล้านบาทสูงสุดเป็นประวัติการณ์ Coinbase บริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีในสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยผลกำไรของบริษัทในไตรมาสที่สองเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมโดยบริษัทกล่าวถึงช่วงเวลาดังกล่าวว่าเป็นช่วงเวลาที่ตลาดคริปโตเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ในรายงานดังกล่าวพบว่าในไตรมาสที่สองบริษัทมีรายรับสุทธิ สองพัน ล้านดอลลาร์ซึ่งเป็นรายรับที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยมีรายได้สุทธิมากถึง หนึ่งจุดหก พันล้านดอลลาร์ มากกว่าไตรมาสที่หนึ่งซึ่งมีรายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ขณะที่กำไรต่อหุ้นของ Coinbase อยู่ที่ สามดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ สองดอลลาร์สามสิบสามเซนต์ นอกจากนี้รายได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมซึ่งเป็นมูลค่าที่มากที่สุดในอุตสาหกรรมโดยในรายงานบริษัทมีรายได้จากการทำธุรกรรมถึง หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ขณะที่อีก หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เป็นรายได้จากการสมัครสมาชิกและบริการของบริษัทขณะที่ในรายงานยังระบุว่ายอดผู้ใช้งานรายเดือนที่ทำธุรกรรมบนแพลตฟอร์มยังมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดแปด ล้านคนเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีผู้ใช้ที่ได้รับการยืนยันตัวตนแล้วรวม หกสิบแปด ล้านคนและยังพบว่ามีลูกค้าสถาบันเพิ่มขึ้นอีกด้วยตอนนี้เรามีลูกค้าสถาบันมากกว่า เก้าพัน แห่งที่พัฒนาและขยายกิจกรรมของพวกเขาในเศรษฐกิจคริปโตรวมถึงพันธมิตรในระบบนิเวศกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น รายที่ใช้เครื่องมือและบริการคริปโตของเราเพื่อมีส่วนร่วมกับลูกค้าของพวกเขา รายงานดังกล่าวเสริมอีกว่าสินทรัพย์บนแพลตฟอร์มเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนมีมูลค่ารวม หนึ่งจุดแปด แสนล้านดอลลาร์ซึ่งสินทรัพย์คริปโตบนแพลตฟอร์ม Coinbase คิดเป็น สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดรวมของสินทรัพย์คริปโตทั้งหมดโดยณขณะที่เขียนข่าวอยู่นี้มูลค่าตลาดรวมของสินทรัพย์คริปโตเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดเก้าแปด ล้านล้านดอลลาร์ตามข้อมูลจาก CoinGecko นอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวยังเป็นครั้งแรกที่อีเธอเรียมมีปริมาณการซื้อขายมากกว่าบิตคอยน์อีกด้วย โดย อี ที เอช มี ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับบิตคอยน์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ปริมาณการซื้อขายทั้งหมดในไตรมาสที่สองอยู่ที่ สี่จุดหก แสนล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ สามจุดสาม แสนล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่หนึ่ง ในไตรมาสที่สองปริมาณการซื้อขายทั้งหมดของเรายังคงกระจายออกไปยังอีเธอเรียม และเหรียญอื่นๆนอกเหนือจากบิตคอยน์โดยปริมาณดังกล่าวมีสาเหตุมาจากการเติบโตของ DeFi เอ็น เอฟ ที และ กดอ่านข่าว Coinbase มีรายได้ในไตรมาสที่สองถึง หกสิบหก ล้านล้านบาทสูงสุดเป็นประวัติการณ์ต่อที่ Siamblockchain